ภูมิหลัง ประวัติศาสตร์บ้านเมืองเพีย บ้านเมืองเพีย เป็นเมืองโบราณยุคก่อนประวัติศาสตร์ 2,500 ปี จากหลักฐานค้นพบเมื่อปีพุทธศักราช 2516 พบภาชนะดินเผา เนื้อหยาบ และผิวเรียบ ลายเชือกทาบ ลายขูดขีด ลายเขียนสีแดง และแบบเคลือบสีแดง เครื่องมือหิน แม่พิมพ์ดินเผา กำไลสำริด เครื่องมือเหล็ก และกระดูกมนุษย์ ชุมชนบ้านเมืองเพีย มีการอยู่อาศัยต่อเนื่อง มาจนถึงสมัยยุคทวารวดี ราวศตวรรษที่ 12 ถึง 16 ได้มีหลักฐานการตั้งถิ่นฐาน พบว่ามีคูน้ำคันดินล้อมรอบหมู่บ้านจำนวน 13 แห่ง ตั้งอยู่ลุ่มน้ำชีตอนบน ห่างจากชุมชนไม่ไกล ปรากฏเนินดินที่คนอีสานเรียกว่า โพน เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นอยู่ว่า ในสมัยก่อนเป็นแหล่งผลิตเกลือของชาวบ้านเมืองเพีย มาตั้งแต่ยุคโบราณ และมีการค้นพบงานศิลปกรรมทวารวดี เป็นพระพุทธรูปหิน คือ หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ ต่อมาขนานนามว่า พระพุทธมงคลหลวง และพระพุทธรูปหินทรายแกะสลัก ชาวบ้านขนานนามว่า หลวงพ่อถัน กรมศิลปากรเรียกชื่อทางการว่า พระพุทธวารวดีศรีวิสุทธิบพิตร และพบเสมาหินขนาดใหญ่ อยู่ที่เนินกลางบ้าน และอีกจำนวนหนึ่ง ปักอยู่ในเขตวัดมงคลหลวง ยุคสร้างบ้านเมืองเพีย สมัยกรุงธนบุรีตอนปลาย พุทธศักราช 2321 กรุงสยามตีเมืองเวียงจันทน์ ท้าวเพียเมืองแพนเชื้อสายกษัตริย์ลาว ครองเมืองทุรคม เมื่อเมืองหลวงเวียงจันทน์แตกพ่าย จึงอพยพผู้คนข้ามแม่น้ำโขงลงมาอาศัยอยู่บ้านชีโหลน เมืองสุวรรณภูมิ แขวงจำปาสัก ปัจจุบันอยู่ในเขตอำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมา
พุทธศักราช 2332
ได้อพยพผู้คนจำนวน 330 คน จากบ้านซีโหลน มาตั้งบ้านเรือนที่ดอนกระยอม หรือดอนพยอม แขวงเมืองชนบท หรือบ้านเมืองเพียในปัจจุบัน พร้อมทั้งแจ้งความประสงค์ไปยังพระนครราชสีมาขอเป็นเจ้าเมือง เจ้าจอมคำแว่นที่เป็นบุตรสาวท้าวเพียเมืองแพนในขณะนั้น ได้เป็นสนมเอกในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้เข้ากราบบังคมทูลพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 1 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ท้าวเพียเมืองแพนได้พระนครศรีบริรักษ์ และเป็นเจ้าเมืองขอนแก่น ในขณะที่อยู่บ้านดอนกระยอม ก่อนจะย้ายไปสร้างบ้านแปลงเมือง ขึ้นไปทางทิศเหนือที่บ้านบึงบอน หรืออำเภอเมืองขอนแก่นในปัจจุบัน
ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2340
ทำให้บ้านดอนกระยอม ได้เปลี่ยนชื่อเป็นบ้านเมืองเพีย เพื่อเป็นเกียรติกับท้าวเพียเมืองแพนมาจนถึงปัจจุบัน บ้านเมืองเพียเป็นบ้านพัฒนาผู้คน เป็นแบบอย่างหมู่บ้านอื่น ตั้งแต่สมัยหลวงปู่พระครูมงคลสารวิสุทธิ์ จึงมีความตระหนักถึงรากเหง้าของตนเอง มีการขุดพบวัตถุโบราณมากมาย และต่อมาจึงได้ก่อตั้งหอศิลปวัฒนธรรมขึ้นในปีพุทธศักราช 2547 ร่วมกับมูลนิธิมงคลสารวิสุทธิ์อนุสรณ์ โดยประธานมูลนิธิพลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสี ก่อสร้างเสร็จในปีพุทธศักราช 2555 และในปัจจุบันมีพระครูปริยัติปัญญารัตน์ ด็อกเตอร์ เป็นเจ้าอาวาสวัดมงคลหลวง มีด็อกเตอร์อุกฤษ ชำนาญไพร เป็นประธานคณะกรรมการดำเนินงานหอศิลปวัฒนธรรมวัดมงคลหลวงคนปัจจุบัน โดยความร่วมมือกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 และโรงเรียนบ้านเมืองเพีย ดำเนินกิจกรรมร่วมกันดังนี้ กิจกรรมการจัดทำหลักสูตรสาระประวัติศาสตร์ท้องถิ่นบ้านเมืองเพีย และกิจกรรมมัคคุเทศก์น้อย หอศิลปวัฒนธรรมวัดมงคลหลวง มีมัคคุเทศก์น้อยคอยต้อนรับ และมีบริการนำชมเป็นหมู่คณะ โดยปราชญ์ชาวบ้านผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของบ้านเมืองเพีย ผู้ที่สนใจศึกษาความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ สามารถแวะมาเยี่ยมชมได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึง 16 นาฬิกา แล้วพบกันค่ะ